คือเก่าพี่น้องเอ้ยหากินหมานต่อเนื่องคือเก่า
ตั้งแต่เช้า
แต่เช้ารอบเช้ารอบบ่าย
ตั้งแต่เช้าฮอดบ่ายฮอดแลง
มีหยังในหัวหน้านี่
โอ้ยไอ้อิหยังก็ปลาอิหยังปลา
ซาบิ
ซาบิ
ซาบิอีสาน
ซาบิอีสานเอ้าลองจิ้มหน่อยจักหน่อย
จิ้มจิ้มแจ่วอู้ขี้ปลาอีก
หูกี่ปลาได้นี่ต้องต้อง
โอ้ย
ต้องมีขี้มันใส่น้ำมันจั่งแซ่บแม่นแม่น
แม่นบ่ โอ้ยมา
อืม
เป็นไดล่ะ
เอาเอาลองมึงสิล่ะ
ตอนนี้พูดขี่กระตือบ้านนี้
นี่
อ้อ
นี่ก้อย
ก้อยบ่นี่วะ
จ้าจ้า
นี่ก้อยปลา
ก้อยนี่ต้มโอ้ไฟกำลังลุก
เบิ้งท้องเบิ้งท้อง
อันนี้มันได้ซั่นนี่
ไฟกำลังต้มต้ม
ต้มต้ม
จ้าจ้า
เนื้อปลาหัวปลาโอ้ย
ใส่หม้อไฟอย่างดีโอ้
จัดจัดจัดนะครับจัดนะ
มื้อนี้หมู่พวกมายาม
อืม
อืม
วันวันเกิดมันนี่
วันเกิดจากสิกินนี่ล่ะว่ามันวันเกิดอิหยังหรอก
วัน อืมวัน วันวันเกิดอยาก
โอ้เอาแม่เพิ่น
เกิดได้เกิดดีครับวันเกิดเพิ่นก็ได้
เสียเพิ่นมายามนำน่ะ
อืมเสีย
อืมเสียอืม
เสีย
เสียใหญ่เสียใหญ่
เสียใหญ่เสียใหญ่
เสีย
มันมันเกิดมันมัน
เสียฟาร์มไก่เสียฟาร์มไก่
เสียฟาร์มไก่เสียเสียฟาร์มเงินล้านเฮามาเยี่ยมมายามมื้อนี้
มันเกิดเพิ่น มันเกิดวะ
เพิ่นว่าเบิดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจัดมาให้อีกเพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปห้องเพลงบ่เพิ่นว่า
บ่กูสิเมื่อแล้วนะ
สูตรปลาซาบิ
อืมอืม
สูตรทรงศักดิ์
เอาแม่เอ้ยอืมอืม
เออ
ตอนมันรับเพิ่นปลาซาบิอีสานเฮา
จิ้มเบิ่งจิ้มเบิ่ง อืม
ปลาดิบ
เฮ็ดบ่คือหมู่เฮ็ดเฮ็ดบ่คือเพิ่นหรอก
อืมโอ้ย คือเพิ่นดอกแต่ว่าอยากหลายเพิ่นอยาก
อืม อยากแห้งกันเลย
เจ้าของสูตรเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้
ดิบเป็นดิบ
ดีเป็นดี
เพิ่นหมวดวันเกิดอยากมื้อนี้เพิ่นว่า
พุ่นนะ
สดเบิ่งจักบาดนะระวังนี่หันเหาะลวกปากกันนี่
เก่าพรรษาก็ได้สองมื้อ
อืม
เอ้ยย่างไปยกมือใส่หัวออกล่ะ
สองมื้อ อืม
เฮ็ดจังได
เขามันสายสองมื้อมื้อสามสินแตก
อ้าว
คือเก่าพี่น้องคนมักม่วน เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก
ผู้บาบนตัวเขา
อืม
แน่
เรื่องเรื่องเรื่องของครูบาเพิ่นเนาะ
เฮ้ยมึงลองชิมกินแล้วเนาะ
จัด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 ต่อเนื่องจัดต่อเนื่อง
เจ้าว่าเป็นผู้บาเด้ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา เอาถั่วหน่อยมา
อ่ะซาบิซาบิเฮา
เอ้ยบ่ยากบ่ยาก
เอายกแม่ล่ะนี่
เออจิ้มจุ่มได้มันห่อนแล้วเด้
เอายกให้เพิ่นนะยกให้เพิ่นนะนี่
เอา
ขาขาขี้ขี้กระตือ
อันแนวนี้ต้องกินกับจังซี่ซั่นบ่
โอ้ยเข้ากัน
เบิ่งเบิ่งครับอาจารย์ลองเบิ่ง
ตรงมียาตรงนี้จะเขาเรียกแนวฆ่าพยาธิ
ถ้าสามสิเป็นแม่ทอง
อืม
ปาดคือเก่าตัวนั้นน่ะเนาะ
คือเก่าเนาะ
อิหยังคือ
นิดหน่อยสะพานโดม
<laughs> โอ้
คือเก่าคือเก่าคือเก่าเอาให้เสียเพิ่นเบิ่งไปหยังโอ้ยเบิ่งเบิ่ง
เอ้ย
อิหยัง